สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องดาราดาวดังอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาพบกับ สิบ ดารา เอ วี ที่ฮอตที่สุดนะครับ ดารา เอ วี หรือดาราหนังผู้ใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น นั้นหลายคนคงคุ้นหน้ากันดีกับนางเอกเหล่านี้ โดยเฉพาะผู้ชาย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาจัดอันดับดารา เอ วี ที่ต้องบอกเลยว่าฮอตที่สุดในตอนนี้
สิบ ชิราโซระ ชิราโซระ หญิงสาวร่างเล็ก ผมสั้น น่ารักผสมกับความเซ็กซี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร เกิดที่เมืองเอสซิ ประเทศญี่ปุ่น ด้วยหน้าตาที่สวยและความเซ็กซี่ของเธอ จึงทำให้เธออยู่ในอันดับที่สิบ เก้า ริออน ริออน เธอเป็นดาราที่ร้อนแรงมากที่สุดในปีที่ผ่านมา ด้วยความสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร และหน้าอกขนาดคัพเอฟ ทำให้เธอนั้นเป็นที่ฮือฮามากในวงการ แปด เทียน เธอมาพร้อมกับหน้าตาใหม่ หุ่นเซ็กซี่ ดีกรีนางแบบ พร้อมไฟหน้าคัพเอฟ โดยที่เธอนั้นมีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร ขายาวกำลังดี พร้อมกับประสบการณ์ในวงการที่ทำให้เธอนั้นขยับขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆของวงการ เจ็ด อิจิโนสะ อิจิโนสะ เธอมาพร้อมกับหน้าตาไร้เดียงสา เหมือนเพิ่งเรียนม.ปลายมาหมาดๆ ทำให้คนดูตื่นเต้นกับใบหน้าของเธอ ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบห้า ไฟหน้าคับดี หก มากามิยัว มากามิยัว หนึ่งในคนที่ถูกสนใจมากที่สุด จากไอดอลสาวคนดัง ผันตัวมาเป็นนางเอก เอ วี ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ซึ่งเธอนั้นมาด้วยหน้าตาที่น่ารัก มีท่าทีเขินอาย จากประสบการณ์ทำงาน สี่ ปี ไฟหน้าคับเอฟ สูงยาวเขาดี ลีลาสู้ไม่ถอย จะสิบจะร้อย เธอก็ไม่หวั่น ห้า ซูซูกิโกฮารุ ซูซูกิโกฮารุ เธอมีหน้าตาน่ารัก พร้อมเอกลักษณ์ผมหน้าม้า บอกเลยว่าถึงผมเธอจะหน้าม้าจะไม่ยาว แต่มัดใจคนดูได้เต็มๆ หน้าตาของเธอนั้นมีความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆ ตัวผอมอกล้นที่สำคัญของแท้ไม่มีเติม สี่ โคกาวะ อิโอริ โคกาวะ อิโอริ นางเอก เอ วี ตัวแรงแห่งค่าย เอส โอ ดี สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร สวยใส หน้าอกพอดีมือ สูงยาวเขาดีรูปร่างแน่น เธอมาพร้อมกับลีลากระชากใจหนุ่มๆทั้งหลาย ที่ใครๆหลายคนเห็นแล้วต้องร้องออกมาว่าโอ้โห สาม จูเลีย จูเลีย มาถึงเจ้าแม่แห่งวงการ เอ วี คนนี้ เธอมาพร้อมกับหน้าตาและหน้าอกที่ต้องบอกว่าไม่แพ้กันเลย เพราะเมื่อเวลาดูเธอนั้นแสดง ไม่รู้จะโฟกัสที่ตรงไหนดีก่อน การแสดงของเธอส่วนใหญ่มาด้วยบทบาทที่เข้าถึงอารมณ์ได้ดี แสดงให้เห็นถึงความรู้สึก ตื่นเต้น ตอนดูเธอเล่น ทำให้เธอติดอันดับสามอย่างไม่ต้องสงสัยเลย สอง เอส โอ มิโซริ เอส โอ มิโซริ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร มาพร้อมกับหน้าตาที่คิคุอาโนเนะ ตัวเล็กน่ารัก การแสดงของเธอต้องบอกเลยว่า เข้าถึงอารมณ์ได้อย่างดี และถ่ายทอดมาสู่คนดูได้สุดยอด ทำให้คนดูทั้งหลายใจสลายไปตามๆกัน หนึ่ง อาโออิ ซึกาสะ อาโออิ ซึกาสะ เธอนั้นมาแรงแซงทางโค้ง ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งของเรา ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้ครบเรื่องการแสดง เข้าถึงบทบาทและอารมณ์สุดๆ หน้าตาของเธอนั้นไม่ต้องพูดถึง สวยน่ารักตัวเล็ก บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด ทำให้เธอได้ที่หนึ่งไปครอบครอง เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับดาราดาวดังในวันนี้ ครั้งหน้าเราจะพาไปพบกับดาราดาวดังในเรื่องอะไรอีก โปรดติดตามชมด้วยนะครับ